สวัสดีครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวพามาเบิงนะครับ การฉีดยาไล่แมลงนะครับยาไล่แมลงก็ หลายนะครับพี่น้องบ่าวม็อบก็มีจำหน่ายนะครับ ไส้พาดนะครับพี่น้อง250 EC นะครับขวดละ200นะพี่น้องส่งฟรีขวดละ100 cc นะครับขวดหนึ่งก็ผสมน้ำ30-50 ลิตรนะครับ เดี๋ยวมาเบิง พี่มาศนะพี่น้องอยู่ฝูงของพี่มาศนะครับอำเภอ สรรพยานะครับพี่น้องจังหวัดชัยนาทนะครับนี่2-3 มือฉีดทีนึงนะครับ ตึ๊บ เดี๋ยวผมหลอดเข้าข้างในก่อนนะครับพี่น้อง นี่นะครับฉีดก็ต้องอยู่ หัวลมนะพี่น้อง ฉีดแล้วก็ให้มัน โดนโตพ่มๆโตนะพี่น้อง หลายคนถามว่างัวท้องฉีดได้บ่นะพี่น้องงัวน้อยฉีดได้บ่เป็นหยังบ่นะพี่น้องเรียกกันเป็นหยังบ่ นี่คือคำตอบนะพี่น้องชีวิตความเป็นจริงนะครับ ชีวิตความเป็นจริงนะครับพี่น้อง
แอน ไปทาน้ำมันเขามุมไปเฮ้ยตอนไม่จน
ก็ประมาณถังนึงครับถังนี้ก็ประมาณ20-25 ลิตรบ่นะครับพี่น้อง ประมาณนี้นะพี่น้อง นี่นะครับ ฉีดบ่ไม่ได้จี้ใส่ตัวงัวจนเปียกนะพี่น้อง ฉีดขึ้นแล้วก็ให้ฝอยละอองถึกนะครับถึกตัวงัวนะครับ แมลงหลายก็บ่ไหวนะครับพี่น้อง งัวผอมนะครับงัวโทรมนะครับ กินอิ่มนอนหลับก็โทรมคือเก่านะพี่น้อง กินดีปานใดก็บ่อ้วนนะครับแมลงหลาย อึบอึบ พอได้กินก็ แมลงก็ไปนะครับพี่น้องบ่มีปัญหานะครับนี่ บนฉีดจี้ใส่โตนะพี่น้องฉีดขึ้นแล้วให้ฝอย ละอองบางๆตกลงใส่งัวนะครับ เรียบร้อยนะพี่น้อง ว่า200ตัวกระฉีด ประมาณ10 ลิตรนะพี่น้อง ถังหนึ่งบ่เต็มถังซ้ำนะครับบางหนึ่งนี่นะครับ บ่เต็มถังเลยนะครับ แล้วก็เหลืออยู่ประมาณครึ่งถังนะครับพี่น้อง การผสมก็ตามอัตราส่วนนะครับ จะมีบอกนะพี่น้องตามข้างขวดนะครับแล้วแต่ยี่ห้อนะครับ แต่ว่าขั้นเป็นของบ่าวม็อบที่ จำหน่ายอยู่กับขวด100 ซีซีนะพี่น้องผสมน้ำได้30ฮอด50 ลิตรนะครับพี่น้องฉีดพ่นบางๆนะครับ นี่นะครับ เห็นได้ชัดว่าฉีดแล้ว แมลงหายเลยนะครับพี่น้อง แมลงหายเลยนะครับเนี่ย มีครีมสูนเขานะครับพี่น้องขวดละ240 บาทนะครับขวดหนึ่งเห็นได้10ตัวนะครับเก็บเงินปลายทางพร้อมส่งฟรีนะพี่น้อง อายุที่เหมาะสมกับ5 มื้อบ่เกิน45 มื้อนะครับเป็นช่วงวัยที่เฮ็ด แล้วได้ผลดีที่สุดนะครับพี่น้อง ยาทาพยาธิแบบลาดหลังขวดละ100นะครับค่าส่ง50 บาทเก็บปลายทางเพิ่ม50 บาทนะครับ คันแม่ใหญ่จังซี่ก็ใส่ขวดหนึ่งกับอีกครึ่งขวดนะครับ ยาถ่ายพยาธิใส่ได้ทั้งพยาธิภายนอกภายในนะครับพยาธิผิวหนังนะครับเห็บเหากากเกลื้อนนะครับเหลือบไล่นะพี่น้อง หายนะครับแล้วก็ ไม่เกาหัวนะครับพี่น้อง850 บาทส่งฟรีนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับ เป็นสแตนเลสนะพี่น้องเกรดบ่เป็นสนิมนะครับ304เกรดอย่างดีบ่เป็นสนิมนะครับ200ตัวนะครับฝูงของพี่มาศนะครับฝูงนี้ก็มีถึง วัวไทยกี้นะครับไทยกลางไทยใหญ่ลูกผสมบามันนะครับชาโลเล่นะครับพี่น้อง ตัวนี้เปิดแบงอยู่นะครับพี่น้องผู้ใดสนใจไปคุ้มฝูงกับงัวไทยได้สบายนะครับเนี่ย ไทยน้อยไทยกลางนะครับพี่น้อง แดงโบดนะครับ ด่างดำขอบหูดำนะครับ ไข่ดำเต็มใบนะพี่น้องแข้งขาคอเล็บปลายลึงดำนะครับ ราคา 30,000 นะครับนี่พี่น้องนะครับ งัวประมาณ 6-7 เดือนนะครับ ตัวนี้เฮ็ดได้นะครับพี่น้อง แต่ตัวนี้พี่มาดว่าบ่ได้นะพี่น้อง เฮ็ดพ่อบ่ได้นะครับ ตัวใดเฮ็ดได้นะพี่น้อง ลาวก็สิบอกว่าเฮ็ดได้นะครับ ตอนนี้อาจสิบ่แตกต่างนะครับพี่น้อง แต่ว่าอนาคตนะครับ แตกต่างแน่นอนนะครับ ใหญ่กว่านะครับ การจ่ายลูกก็ดีกว่านะพี่น้อง สะออนบรรยากาศนะครับพี่น้อง ก็เป็นอีกฝูงหนึ่งนะครับพี่น้องที่น่าติดตามนะครับ ในเรื่องการซื้อขายราคาก็ถือว่าบ่แพงเกินไปนะพี่น้อง ไปเลี้ยง 5-6 เดือน ปีหนึ่งมีกำไรแน่นอนนะครับ แล้วก็รับผิดชอบการซื้อการขายนะพี่น้อง แล้วก็ความซื่อสัตย์นะครับ บ่าวม็อบรับประกันได้เลยนะครับ สำหรับพี่มาดนะครับพี่น้อง ตัวใดดีก็บอกว่าดีนะครับ ตัวใดเสียบอกว่าเสียนะครับ ตัวใดไปเฮ็ดเนื้อลาวก็สิขายเป็นเนื้อเลยนะพี่น้อง ตัวใดมีปัญหาตำหนิ ลาวก็สิบ่ขาย คันอยากได้อีหลี ลาวก็สิบอกเบิดเลย รับได้ก็เอาไปนะพี่น้อง รับบ่ได้ก็บ่เอาไปนะครับ ติดตามงัวดีนะพี่น้อง ขายไปแล้วก็ติดตามนะครับ มีหลายตัวที่ซื้อกลับคืนมาก็มีนะพี่น้อง ไปเลี้ยงแล้วเปลี่ยนใจไปบ่รอดนะครับ หรือไปเลี้ยงแล้วบ่ได้ง่ายคือคิด คือเบิ่งยูทูบนะครับพี่น้อง ก็มีหลายตัวที่เราติดตามกลับมานะครับ งัวมีปัญหาเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับพี่น้อง ปรึกษาได้นะครับ ปรึกษาลาวอาจสิบ่ซื้อลาวก็ได้นะพี่น้อง นี่ถือว่า เป็นอีกหนึ่งเจ้านะพี่น้องที่น่าติดตามนะครับ ผลงาน นิ่งเลยนะพี่น้อง มื้อเช้านี่ยังมายังบ่ได้ยืนนิ่งปานนี้นะครับเนี่ย แมลงบ่เห็นแล้วนะพี่น้อง คันเห็นแมลงเห็นหยังอยู่นี่บ่มีนิ่งนะครับ งัวย่าง แล้วก็หนหวยนะครับ ฉีดแมลงก็ลดโรคลัมปีสกินได้นะพี่น้อง เพราะว่าโรคลัมปีนี่พาหะมาจากแมลงเลยนะพี่น้อง เป็นหลักเลยนะครับ แล้วก็มีโรคอื่นๆนะครับพี่น้องที่มามีจากพาหะนะครับ ที่แมลงเป็นพาหะนำโรคมานะครับ หลายคนเลี้ยงงัวกินดีกินอิ่มนะครับ แต่เป็นหยังคือบ่อ้วนนะครับ หนึ่งแมลงนะครับพี่น้อง แมลงหลาย ก็เลยเฮ็ดให้บ่อ้วนนะครับ สองนะครับ บ่เคยถ่ายพยาธิ บ่เคยบำรุงนะครับ พยาธิหลายก็บ่อ้วนนะครับพี่น้อง นี่ก็คือสิ่งสำคัญนะครับพี่น้อง นี่นะพี่น้อง นี่ ตัวนี้นะพี่น้อง หนาลึกนะครับ กล้ามเนื้ออย่างดีนะพี่น้อง ลำตัวหนาปึกเลยนะพี่น้อง กระดูกแข้งขานะครับ มัดกล้ามเนื้อนี่ชัดแต่น้อยเลยนะครับตัวนี้ เบิ่งข้างหน้านะพี่น้อง ไหล่หน้ากว้างนะครับ ไหล่หน้ากว้างนะครับ หลังนี่แตกเลยนะครับเนี่ย สะออนนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเบอร์โทรนะครับพี่น้องกับเฟซบุ๊กนะครับ ผู้ใดสิติดต่อนะครับพี่มาด เดี๋ยวผมจะขึ้นให้นะครับ คลิปนี้เดี๋ยวลากันไปก่อนนะครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม เดี๋ยวสิพาเบิ่งบรรยากาศการปล่อยธงนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ